ไปต่อค่ะ อันนี้ไปต่อที่ทางด้านเมื่อกี้มีคุณปักมั้งถามเรื่องของ ACL มา
อ่าเดี๋ยวเราถ่ายไง
ว่ามี ACL ไม่ใช่ของเขานะ ACL ของเราถ่าย
ใช่ครับ
เออ
ACL เอ เอฟ ซี Champions League
ใช่แล้วนะคะ
นะครับเราถ่ายพฤหัสบดีนี้นะครับหนึ่งทุ่มแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะดูในลีกที่มีท่านพ่ออย่างคริสเตียโน่
อืม
โรนัลโด
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
ร่วมเล่นนะครับ
อืม
แม้ว่ายูฟ่าจะแขวะว่าแบบแชมเปี้ยนส์ลีกจะเป็นลีกเอ่อเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโรนัลโดว่าอ้าวผมก็เล่นแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเออ
เอ อ แต่เป็น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
ก็ทำยังไงได้ทีมผมเล่นในถ้วยนี้
แต่ว่ามีเรื่องน่าประทับใจค่ะคือเขาทำประตูได้ในเกมนี้นะคะ
อะไรครับ
ที่ทางด้านของอัลนาเซอร์เปิดบ้านเอาชนะอัลรายาน จากกาตาร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งใน เอฟซี Champions League Elite เนี่ยนะ
เหมือนจะโดนก่อนด้วยไหม
สายตะวันตกนัดที่สอง
นี่ไง
ใช่
ปัง
แล้วการฉลองประตูของเขาก็คือชี้นิ้วขึ้นฟ้าค่ะ
ไม่โดน
อุทิศให้กับคุณพ่อ คุณพ่อของโรนัลโดเนี่ยเอ่อเสียชีวิตจากภาวะตับล้มเหลวไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
อืม
คือเขาเคยให้สัมภาษณ์นะโรนัลโดเขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเสียดายเนาะ
โอ้มาเน่มงก่อน
อ่าใช่ มาเน่มงก่อน โอ้มาเน่ฉันเป็นยังไงบ้าง
ครับ หายไปเลยเนาะ
โอเคอยู่ดีมีสุขใช่ไหม
หายไปเลยนะในใน
น่าจะอุ้ย
การข่าว
เข้าชมรมคอรมอไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ คนรักเมีย
อันนี้ไงโอ้โหยิงซ้ายแม่สัญชาตญาณนี่สุดยอดจริงๆ
ใช่แต่ว่าเนี่ยถ้าเอ่อยิงแบบเขาก็แบบเหมือนกับว่าฉลองให้
เอียงปุ๊บหวดเลย
คือเป็นวันเกิดของคุณพ่อ
โอ้น่ารักจริงๆนะ
นะคะ ใช่ แล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เขาเหมือนในสารคดีหนึ่งเขาเคยพูดว่าเออสิ่งหนึ่งที่เขาเสียดาย คือพ่อไม่มีโอกาสเห็นในช่วงที่เขาแบบ
ใช่ ใช่ โอ้ยตอนพูดนั้นน่ะ
พีคอ่ะ
น่าสงสารจริงคือเขาบอกว่า
อืม
คุณเข้าใจป่ะผมเป็นที่หนึ่งในอาชีพอะแต่พ่อคนที่ปลูกฝังให้ผมเป็นที่หนึ่งในอาชีพอะไม่เห็นผมอะแล้วเขาก็ร้องไห้แบบโอ้โหน่าสงสารมาก
ไม่ไม่มีโอกาสได้เห็น ขอแวะไปนิดนึงได้ไหมอะคุณเห็นคลิปสัมภาษณ์ของไอซงเบเกอร์ป่ะ
ทำไมฮะ
ที่เขาพูดเรื่องคุณพ่อเหมือนกัน เขาบอกเขาคิดถึงพ่อเขามาก
โอ้
คิดถึงทุกวันแบบ
อลิสันเบเกอร์นี่น่าสงสารกว่าโดอีกเพราะโดเนี่ยรู้อยู่แล้วพ่อติดสุรา
โอ้ อ่า แล้วแบบมีโรคภัย แต่ของเคสไอซงเบเกอร์ตอนนั้นคือคุณพ่อจมน้ำเสียชีวิตนะ
โอ้โหอันนี้นี่มันอุบัติเหตุเนาะ
อืม ใช่อะแต่ว่าเนี่ยค่ะ
อืม
ประตูที่ เก้าร้อยสี่ ในอาชีพการค้าแข้งของโรนัลโดนะ เขาบอกประตูที่ทำได้วันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เขาอยากให้คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของของคุณพ่อ
โอ้จำแม่นมากเลยเนาะ
อืม แล้วคุณพ่อจากไปตั้งแต่ตอนนั้นเขาอายุ
อืม
ยี่สิบ ปีอ่ะ
อยู่แมนยูอะ
อืม
โดเดินมาขอเฟอร์กี้บอก
ใช่
บอสผมขอหยุดวันศุกร์ได้ไหม
ใช่
เฟอร์กี้หันควับเฮ้ยเรามีเกมสำคัญหยุดอะไร
อืม
พ่อผมอาการไม่ดีแล้ว
ใช่
<laughs> ไปเลยไอ้ลูกชาย
ไปเลยใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาเตะ
อ่ะ แล้วก็มาดูข่าวดีค่ะ ของเนมาค่ะเนมา
<laughs> มีข่าวดีกับเขาด้วยเหรอ
เนมาเนี่ยนะคะ หายใจในวันนั้นเราคำนวณกับคุณซีนมาแล้วค่ะ หายใจนาทีละประมาณ วินาทีละสองร้อยบาท
นี่เขาอารมณ์คล้ายๆรีซอร์เมืองไทยเหมือนกันนะ
<laughs> ว้าย
เตะบอลได้นิดหน่อยไง
ว้าย เอออ่ะแต่นี่ค่ะเขาโพสต์ Instagram นะคะ เป็นการกลับมาลงซ้อมกับอัลฮิลาลเป็นครั้งแรกหลังจากพักยาวไปเลยเป็นปีเลยหลังจากที่บาดเจ็บ
ยาวเลยเหรอ
ยาวแบบต้องเสียงสูงเลยอ่ะ บาดเจ็บหัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วเอาจริงๆอ่ะ
กล้ามเนื้อยังเหลือไหม
ทางด้านของอัลฮิลาลเนี่ยเริ่มหึ่มๆแล้วว่า เฮ้ย ปกติอ่ะ เอางี้เอ็นขาดรู้แล้วว่าเจ็บนาน แต่เนี่ยหายไปเป็นเป็นปีเลยนะ
ใช่
คนอื่นเขาหกเดือนแปดเดือนสิบเดือน นี่จะปีนึงแล้วนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ มาแล้ว แล้วประเด็นคือไม่ใช่ว่าอะไรไง หายใจนาทีวินาทีละสองร้อยบาทอะ
โหเจ็บปวดอ่ะ
นะ สี่ปอนด์อะ หารมาแล้วอะวันนั้นนั่งหารกับคุณซีในสปอร์ตคลับอะหารออกมาวินาทีละสี่ปอนด์
หายใจ
นี่
สองร้อยกว่าบาท
เออหายใจเข้าสองวิแปดร้อยออก
สี่ร้อยละ โห my god
แปดร้อย
ไม่แล้วมันน่าเจ็บปวดที่เอาฮิลาคนก็ไม่รู้จัก
อืม
เพราะอะไรเอานะเซอร์ซื้อโดมา
อืม
พวก เอ่อเอลอาร์อิตหัดก็ไปซื้อเบนเซม่าอีลาวก็อยากดังก็ไปซื้อเนย์มา
ค่ะ ใช่ปรากฏเจ็บแล้วก็ห
โอ้ไม่มีข่าวเลย
ู ขายาวเลยนะคะแต่เนี่ยค่ะก็สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้แล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของ
ครับ
เอ เอฟ พี เขารายงานแหล่งข่าวของอัลฮิลาลก็บอกว่าเอาจริงๆเนย์มาร์จะกลับมาลงสนามเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของความฟิตแล้วก็การตัดสินใจของโค้ช
มันต้องขึ้นอยู่กับเขา
บ้าคุณป๊อปนี่นี่นะไม่ได้พูดนะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
คือทีมไม่ได้ส่งชื่อเนย์มาร์ลงทะเบียนในเกมลีกแรกของโควต้าแข่งต่างชาติแต่ว่ายังสามารถเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ได้เพราะเขาไม่ได้จำกัดโควต้านักเตะต่างชาตินะคะ
อืม
เออแต่ประเด็นก็คืออย่างที่บอกอะว่าหายใจวินาทีละสองร้อยอะเพราะฉะนั้นแบบมันก็
อืม
<laughs> เอายานก็อาจจะไม่ค่อย happy ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่พยายดูอาจจะดูตอนแรกที่หงุดหงิดอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่ดูพยายามที่จะแบบฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เร็วกว่านี้หรืออะไรก็ว่าไป
อ่า อืม